วัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังศุมารินทร์ จำปาม่วง รหัสนักศึกษา 633110310040 สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมาอธิบายโจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นการหาการอินทิเกรตพื้นที่ใต้กราฟ มาดูกันค่ะโจทย์เขาให้มายังไงบ้าง จงหาพื้นที่ปิดล้อมโดยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ4และเส้นตรง y เท่ากับ 2x ลบ1เขาให้มาว่า บนล่างบนช่วงลบ1 3ขอบนช่วงลบ1และก็4เรามาดูกราฟกันนะคะ เขาให้มาคือ y เท่ากับ x กำลังสองลบ4 x กำลังสองลบ4ตรงนี้นะคะ เป็นเส้นนี้ แล้วก็ y เท่ากับ 2x ลบ1ก็จะเป็นเส้นนี้ ตรงนี้นะคะ ก็กำหนด f x เท่ากับ 2x ลบ1และ gx เท่ากับ x กำลังสองลบ1จุดตัดของสมการก็จะมี x กำลังสองลบ4เท่ากับ 2x ลบ1 x กำลังสองลบ 2x ลบ3เท่ากับ0 x กำลัง x ลบ3 x บวก1เท่ากับ0 x เท่ากับ3ลบ1สมการทั้งสองตัดกันอยู่ที่3แล้วก็ลบ1นะคะ3แล้วก็ลบ1มาดูข้อกอไก่กันนะคะ จะเห็นได้ว่ากราฟ f(x) gx บนช่วงลบ1 3ให้มีพื้นที่เป็น a1 พื้นที่ a1 เท่ากับอินทิเกรตลบ1ไป3 f(x) ลบ gx dx เท่ากับอินทิเกรตลบ1ไป3 2x ลบ1ลบ x กำลังสองลบ4 dx อินทิเกรตเท่ากับอินทิเกรตลบ1ไป3 2x ลบ x กำลังสองบวก3 dx ต่อมานะคะ เราจะได้ x กำลังสองลบ x กำลังสามส่วน3 x กำลังสามส่วน3ได้มาจากตัวนี้นะคะ ได้มาจาก x กำลังสอง บวก1แล้วก็บวกด้วย 3x บนช่วงลบ1 3ไม่3เท่ากับ3กำลัง2ลบ3กำลัง3ส่วน3บวก3วงเล็บ3ลบลบ1กำลัง2ลบลบ1กำลัง3ส่วน3บวก3ลบ1หากันออกมานะคะก็จะได้9ลบ9บวก9มาจาก3ยกกำลัง2 3ยกกำลัง3บวก3วงเล็บ3ลบ1บวก1ส่วน3ลบ3มาจาก1กำลัง2ก็ได้1แล้วก็1ส่วน3ก็มาจาก1ส่วน3กำลัง3ใช่ไหมวะบวก บวกกันเป็นลบลบลบเท่ากับ9ลบลบ5ส่วน3เท่ากับ32ส่วน3หรือ 10.66 มาค่ะไปดูข้อขอไข่กันนะคะขอไข่เขาให้พื้นที่ A 2บนช่วง3 4พื้นที่ A 2เท่ากับอินทิเกรต3ไป4 fx ลบ dx dx a กำลัง2เท่ากับลบอินทิเกรต3มีติดลบด้วยนะคะลบอินทิเกรต3ไป4 2x ลบ1ลบ x กำลัง2ลบ4 dx เท่ากับลบอินทิเกรต3ไป4 2x ลบ x กำลัง2บวก3 dx ลบเราถอด เราอินทิเกรตออกมาแล้วนะคะเราก็จะได้ x กำลัง2ลบ x กำลัง3ส่วน3 x กำลัง3ส่วน3ก็มาจาก x กำลัง2บวก1บวก 3x บนช่วง3ไป4ลบ 4กำลัง2ลบ4กำลัง3ส่วน3บวก3วงเล็บ4ลบ3กำลัง2ลบ3กำลัง3ส่วน3บวก3วงเล็บ3ลบ16ลบ64ส่วน3 4 16มาจาก4กำลัง2 64มาจากตัวนี้ค่ะบวก12มาจากตัวนี้ลบ9ลบ9บวก9มาจากตรงนี้นะคะเท่ากับลบ20ส่วน3ลบ9เท่ากับ7ส่วน3หรือ 2.33 นั่นเองค่ะแล้วก็มาสรุปกันนะคะว่าเพราะฉะนั้นพื้นที่บนช่วงลบ1 4มีค่าเท่ากับ32ส่วน3บวก1ส่วน3เท่ากับ13ตารางหน่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ